เดินทางขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะครับ กับการชมวิว อย่าพลาดนะครับผม แต่ละที่นี่ผมพามานี้บางทีนะครับ เราเดินทางมาเฮาหมอฮูนะว่า เดินทางมาบ้านรักไทยเนี่ยไอจุดชมวิวมันอยู่ตรงไหนบ้างประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับเป็น guideline นะเวลาท่านจะเดินทางมานะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องเดินทางไปที่ไหนนะครับหลายๆจุดนะครับที่มีโอกาสทำคลิปไว้ก็ตามมานะครับ อีกหนึ่งที่ สวยงามอีกแล้ว จุดนี้นะครับ เลดี้อู้ด สมใจ
อืม
ว่าไงคะ
แม่นถ้าถ้ามาหน้าฝนเออหน้าหนาวอ่ะคุณอาจจะเจอแดดตอนช่วงกลางวันแต่ตอนนี้หน้าฝน
อืม คือตอนเนี้ยจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ
ยังไม่มีแสงเลย
ถ้าดูท้องฟ้าดิ คือมันเย็นนะมันเย็นนะครับ บรรยากาศ
เมืองในอะอย่างดี
เนาะเมืองในสายสายหมอกฝน
จินตนาการ <laughs> เมืองในสายหมอก
อันนี้นี่เขื่อนนี่มันมีชื่อนะ ชื่อว่าเขื่อนในหมอก
อันนี้นะ
อ๋อเหรอเพราะมีชื่อตัวเอง
ตรงนี้คือเขื่อนใช่ไหม
เขื่อนใช่เขื่อนในหมอก
คืนในหมอก
ภาษาไทยข้างๆนะครับ
นี่นะครับ แล้วก็ตรงชาสารทักไทยเขาอยู่ด้านล่างตะกี้เดินผ่านขึ้นมา เดี๋ยวผมซูมก่อน นี่นะครับ แล้วก็จะมีจุดนะครับที่เราเดินทางขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือจุดสูงสุดแล้วนะครับ
เรา
อีกแล้ว
เราใช้คำว่าสูงสุดได้เปลืองมาก
อีกแล้ว เก็บบรรยากาศไว้เนาะ เดินทางมานะครับ ตามคลิปมาสัมผัสเอาบรรยากาศนะครับด้วยตัวเอง ลมเย็นโชยมากเลย แต่คืนนี้บอกเลยว่า นอนหลับสบาย แต่คืนนี้หลับปุ๋ยแล้วเนาะแต่คืนหลับปุ๋ยแล้วก็เย็นนะครับ
หลับไม่หูคิงเลยอ่ะ
เออไม่หูคิงเลยนะครับผม สวยอ่ะ
ในร้านที่ผมเขากำลังจะอู้กันนะครับมันเป็นร้านสีเขียวนั่นที่ไหนนะ
ฝากทิ้งไว้นะครับ อ่าแฮมเมอร์นี้นะครับเนาะ
โอ้บาฮานะ
รักไทยเอดูโรนะครับ เปิ้งก็จะสร้างลานกลางเต็นท์นะครับ
แล้วก็
เอาไว้
แต่อันนั้น
ต้อนรับบริการพี่น้องสายเอดูโรที่จะขี่เข้ามา
แล้วก็ แล้วนั่น ที่มีสีออก เหลืองแล้วก็สีเขียวใช่ไหม
แม่
ซึ่งตอนนี้ก็นั่งคุยกันไว้แล้วแฮมเมอร์นี่หรอกนะครับเนาะเฮาก็จะมีลานของเฮาละ
ลานกลางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ประมาณว่า อ่า เวลาเขาได้ อ่าเขาได้เงินหรือว่าเขาได้รายได้มาเปิ้ลก็อย่าเอามาใช้จ่ายนะครับ ในหมู่บ้านของเปิ้ลในในส่วนของตาง
กล้อง
อ่างบเอดูโรของเปิ้ลนะครับ ประมาณนี้หนึ่งในนั้นก็เปิ้ลก็เอาสตางค์ไปซื้อขนมให้ละออนตัวเพราะว่าอาโคตามเพเปิ้ลก็ซื้อขนมให้ละออนบนดอยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายงานเดียวกันเนาะ ฝากไว้นะครับเนี่ย คุ้มมากนะครับโอ้โหถ่ายวันค่ำ มีคนถามผมว่าพี่ต้อมโทรศัพท์พี่ต้อมมันเป็นรุ่นอะไร นี่ยังมาถ่ายได้วันค่ำนะครับ อ่า เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับหนึ่งเทราไบต์
แล้วก็ลบ
อันนี้คือเครื่องของผม เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามเลย